สำหรับความภูมิใจในการรับหน้าที่ราชการของผมครับ เนื่องจากโอกาสในวัยเด็กของผมเนี่ยได้รับโอกาสจากสังคมค่อนข้างเยอะทั้งในส่วนของภาครัฐก็ดีภาคเอกชนก็ดี เพราะฉะนั้นนะครับถ้าอาจจะมีบทบาทหน้าที่สักบทบาทหนึ่งที่จะสามารถเป็นประโยชน์กับผู้อื่นเป็นประโยชน์ต่อสังคม แล้วก็สามารถที่จะตอบแทนคุณแผ่นดินได้ ผมว่าการรับหน้าที่ราชการก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งบทบาทหนึ่งที่สามารถไปสู่จุดนั้นได้ครับสำหรับอุดมคติในการปฏิบัติหน้าที่ราชการของผมนะครับ ผมยึดหลักสามคำด้วยกันคำแรกก็คือการสั่งสม สั่งสมก็คือการสั่งสมทั้งความรู้และประสบการณ์ ทั้งจากตัวผู้บังคับบัญชา เพื่อนร่วมงาน ผู้ใต้บังคับบัญชา รวมถึงสภาพแวดล้อมรอบตัวของผมเองครับ คำที่สองก็คือการพัฒนาตนเอง อย่าหยุดยั้งอยู่กับที่ แต่ไม่ว่าจะเป็นการสั่งสมหรือการพัฒนาจะไม่มีประโยชน์เลย ถ้าเกิดว่าไม่มีคำที่สามก็คือการเอื้อเฟื้อต่อผู้อื่น เราจะสามารถนำความรู้ที่เรามีประสบการณ์ที่เรามีไปช่วยเหลือผู้อื่นและสังคมได้อย่างไรคำว่าช่วยเหลือไม่หมายความว่าต้องเป็นกำลังกายเท่านั้น อาจจะเป็นเรื่องของกำลังสติปัญญา กำลังทรัพย์ หรือแม้แต่การให้กำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ราชการด้วยกัน รวมถึงการให้กำลังใจกับบุคคลในรอบตัวของเรานั่นเองครับ